มืออ่อนเยาว์สู่ทางทางเท้าบอบบางต้องเดินทางไกลบ่าน้อยๆแบกหนักเกินวัยน้ำใสๆไหลจากดวงตา ในดวงใจที่ปวดร้าวมีดวงดาวทรนงเหนื่อยอ่อนล้าศรัทธายังคงดำรงแสงแห่งความดีงาม เจ็บปวดเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัวถ้ากลัวอย่าท้อถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามองมีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงชีวิตของคนเรามักจะมีเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้น ทั้งเรื่องดีที่เราอยากจะระลึกถึง หรือเรื่องร้ายที่เราอยากลืม และบางครั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานั้นทำให้เราเข้มแข็งและกล้าหาญที่จะต่อสู้กับความจริงมากยิ่งขึ้น เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนเก่งหัวใจแกร่งในวันนี้ค่ะ พ่อของเธอเสียชีวิตอย่างกระทันหัน แต่มีภาระมากมายที่เธอกับแม่ต้องร่วมกันต่อสู้เธอชื่อเบญจมาภรณ์ จันทวงศ์ อยู่ที่อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เพื่อแม่แล้วก็ เพื่อเรียน มีเงินเพื่อให้เรียนเรียนสูงๆ แล้วก็ กลับมามีงานทำ จะไม่ต้องให้แม่ทุกข์อีก
เงินแต่ละบาทในครอบครัวของนิ่มเบญจมาภรณ์ จันทวงศ์สำคัญต่อปากท้องของทุกคน เธอจึงไม่เคยได้เงินไปโรงเรียน
ก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรมากก็ประหยัดเอา ส่วนเงินก็ไม่เอาไป เพราะว่าต้องเอาไปให้น้องไปโรงเรียน
ด้วยฐานะยากจน นิ่มจึงต้องทำงานหาเงินช่วยเหลือครอบครัวตั้งแต่เล็ก แต่เมื่อพ่อตายจากไป ชีวิตของเธอและแม่ยิ่งแย่กว่าเดิม
ช่วงที่พ่อเสียล่ะคะก็ญาติพี่น้องที่เคยมีก็ หายหมด เขาก็ยังไงอะเขาก็มีครอบครัวของเขาอะค่ะ
หัวหน้าครอบครัวและคนทำมาหากิน แล้วก็คนหาเงินเลี้ยงครอบครัวของเราเสียไปนะคะเบิดเลยแถมแม่นี่ยังยังเป็นหนี้ ธกสอีก
หลังจากพ่อเสียชีวิต แม่ต้องยืมเงินเพื่อนบ้านทำศพ และพานิ่มกับน้องมาขออาศัยอยู่กับยายและน้าชายที่สติไม่ค่อยดี
มันก็ลำบากตอนนั้นน้องก็อายุยังน้อยก็กำลังกินนะคะก็ ต้องรีบหาเช้ากินค่ำไปรับจ้างเขาอย่างเงี้ยค่ะ
แม่เพิ่งแต่งงานใหม่ ส่วนยายผ่าตัดวัณโรคขึ้นสมอง อาการยังอยู่ในระยะพักฟื้น
ตอนแรกแกแกจะปวดขาปวดขาตรงตามขานี่ก็ต้องให้เหยียบตลอดเลยคือเหยียบไปสักพักนึงแกก็ปวดอีกแกก็แทบจะเดินไม่ไหวแกก็ต้องนอนอยู่กับที่เลย ทีนี้แกก็ป่วยก็พาไปรักษาก็ไม่หายเงินเงินที่มีอยู่ก็หมดไปทุกวันไปทุกวันก็ต้องไปยืมเขาพายายไปรักษาที่กรุงเทพ
ต้องทำงานใช้หนี้ที่ไปหยิบยืมมารักษายาย หลังเลิกเรียน นิ่มจึงต้องช่วยแม่ทำขนมไปขายแบบนี้ทุกวัน
เลิกเรียนตอนสี่โมงเย็นก็ต้องรีบกลับมามาเอาขนมใส่ถุงไว้ ที่แม่ที่แม่ทำขนมไว้แล้วก็รีบเอาขนมมาใส่ถุงแล้วก็มาแพ็คแพ็คแพ็คแล้วก็ชั่งแป้งชั่งของแล้วก็ช่วยผสมแล้วก็เอาขนมแพ็คใส่ถุงแล้วก็แพ็คใส่กล่องค่ะ
จะช่วยกันทำและรีบแพ็คขนมเพื่อไปส่งร้านค้าก่อนค่ำ ถ้าเป็นวันหยุดนิ่มไม่ได้รับงานอื่นไว้ ก็จะช่วยแม่แบบนี้ทั้งวัน แต่ถ้าวันไหนต้องรีบไปเรียน จะกลับมาช่วยในช่วงเย็น
เห็นบ้านน้องไงบ้านนู้ข้างหานะ
ออกไปส่งร้านค้าในตัวเมือง ขนมทองม้วนของบ้านนี้ขายส่งห่อละสี่บาท
ห้าสิบเหรอเอาสักสามสิบก่อนก็ได้
นี่เอาวางไว้นี่ จ้ะวันนี้เอามาสามสิบ จ้าสามสิบห่อ สามสิบ ครบ ก็พอกินนะคะแต่ก็ ยังไม่ค่อยมีกำไรอะค่ะเพราะว่าเงินที่ได้จากการส่งขนมแล้วก็ต้องหมุนเวียนเอาไปใช้สำหรับซื้อของเข้ามาทำขนมอีกครั้งอะค่ะ
ตั้งแต่เล็กจนโตแม่ก็สอนเขาคือกันว่าให้ทำความดี ความดีอยู่ที่ตัวเอง ความดีบ่มีขายอยากได้ทำเอาเอง แม่ก็บอกอย่างนี้
ถ้าเป็นวันหยุด นิ่มจะออกไปรับจ้างที่โรงขิง ในอำเภอหล่มเก่ามีโรงงานขิงที่เปิดรับคนงานรายวันอยู่หลายแห่ง แต่ละโรงงานจะผลิตขิงเพื่อส่งออกและจำหน่ายภายในประเทศ นิ่มผ่านงานขิงมาแล้วหลายแห่ง
ช่วงขิงมันเยอะก็ต้องทำขิง ถ้าเกิดขิงหมดหนูถึงจะได้มาทำทองม้วน แล้วเขาก็คัดเป็นไซส์ ไซส์ A ไซส์ B แล้วก็ไง L แดง นี่ค่ะ
สำหรับคนงานรายวันอย่างนิ่มจะต้องทำให้เป็นเกือบทุกอย่าง
ช่วงนั้นก็หนูจบมสามพอดีก็ก็ไม่คิดว่าที่จะเรียนต่อเพราะว่าไม่มีเงิน ก็เลยเอาเงินที่ทำขิงได้นี้ก็ไปลงทุน ลงทุนปลูกข้าวโพดช่วยกันกับแม่ ซื้อปุ๋ยซื้อพันธุ์ข้าวโพดไปปลูกอยู่ที่ไร่อะค่ะ
นิ่มเร่งมือทำงานให้มากที่สุดเพราะอยากเรียนต่อ
เข้าไปทำโอ กลับห้าทุ่มห้าเลิกออกจากโรงงานห้าทุ่มมาถึงบ้านก็เที่ยงคืนแม่นบ่ ก็ ตื่นเช้ามาก็บอกให้พักก่อน บ่ต้องไปเฮียเพราะว่ามื้อนี้ทำดึกแล้วเขาก็บ่ฟังเลย
โรงงานขิงจะมีงานเฉพาะเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายน หากพ้นช่วงนี้ไปจะเป็นขิงอ่อน ซึ่งไม่นิยมบริโภค ช่วงสำคัญแบบนี้ นิ่มจะหาเวลามาทำให้มากที่สุด คนงานรายวันจะได้ค่าจ้าง หนึ่งร้อยสิบห้า บาท แต่ถ้ามาทำประจำจะได้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ บาท
ช่วยได้ค่ะ เรียนเรียนไว้เยอะๆก็ ถ้าเกิดเราเรียนสูงๆเราก็จะมีงานทำที่ดีขึ้น จะได้ไปเป็น ก็จะได้ทำงานที่บางทีก็ทำงานที่โรงงานบ้างถ้าเกิดเราเรียนสูงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเงินเดือนเยอะมาให้พ่อกับแม่ใช้อย่างเงี้ยค่ะ
แม่อยากให้ลูกถึงฝั่งเต็มที่น่ะ ก็อยากให้เขาเรียนจนนะจบความตั้งใจของเขาที่เขาอยาก อยากเรียนไปแต่เขาเคยบอกแม่ว่าแม่อย่าห้ามหนูนะถ้าหนูอีเรียนอันใดอย่างเงี้ย
บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือ เอ ไอ เอส มอบทุนช่วยเหลือครอบครัว หนึ่งหมื่น บาท และมอบทุนการศึกษาให้นิ่มปีละ เจ็ดพัน บาท จนกระทั่งจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และ หนึ่งหมื่น บาท ในระดับปวส หรือปริญญาตรี เมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เราได้เสนอชีวิตของคนเก่งคนหนึ่งที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เขาทำงานหนักมากนะคะ โดยทำงานส่งน้ำแข็งเพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวค่ะ เขามีความฝันสิ่งหนึ่งที่อยากจะทำให้แม่นะคะ และมาในวันนี้สามารถทำได้สำเร็จแล้ว ไปดูนะคะว่าความฝันนั้นคืออะไร และชีวิตของเขาในวันนี้เป็นอย่างไร เขาชื่อนำพลไพริน อยู่ที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
เงินทุนครอบครัวที่เหลือไปใช้ ในการซ่อมแซมบ้านก็คือทำห้องน้ำ
ความตั้งใจของหนึ่งที่อยากจะสร้างห้องน้ำให้แม่เป็นจริงขึ้นมา ก่อนหน้านี้ทุกคนต้องไปใช้ห้องน้ำของเพื่อนบ้าน
จะเป็นห้องน้ำซึ่งเราได้ทำไว้นะครับ ก็คือปัจจัยก็จะมีอ่างมี ตุ่มมีขันที่สำหรับการอาบน้ำนะครับ แล้วก็มี โถส้วมที่สำหรับขับถ่ายครับ ก็คือจะเป็นแบบกระทัดรัด แล้วก็มีปล่องสำหรับระบายอากาศนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็แม่เขาก็พอใจครับว่าชอบ
นอกจากการนำเงินทุนที่ได้รับไปสร้างห้องน้ำแล้ว หนึ่ง ยังให้ต่อเติมขยายบ้านเพิ่มออกไปอีก
แต่ก่อนส่วนนี้ยังไม่มีนะครับ คือแล้วเราก็เอาเงินไปซื้อจากซื้อไม้มาเสริมให้มันให้มันกว้างขึ้นนะที่มันกว้างขึ้นแต่ก่อนตรงนี้จะเป็นต้นไม้นะครับ เสร็จแล้วก็ ตัดทิ้งแล้วก็ทำให้มัน กว้างขึ้นตาม สัดส่วนของมันนะครับ
ตอนนี้หนึ่งมีสถานภาพเป็นลุง เพราะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมา เป็นลูกของน้องสาว แม้รายได้ที่จะเข้ามาจะสวนทางกับค่าใช้จ่ายต่างๆที่มากขึ้น แต่หนึ่งก็ไม่กังวลกับเรื่องนี้มากนัก
กินนมยังครับอย่าเลยหนูหนูจะร้องไห้นะมันก็รู้สึกว่าหนักนะครับ แต่ว่าเราถัวเฉลี่ยแล้วว่าคิดว่าแม่ทำงานเท่านี้เราทำงานเท่านี้และน้องทำงานอีก ก็คือว่าสามคนหารกันแล้วก็จะลงตัวพอดีส่วนมากจะเป็นเรื่องค่าค่านมของของหลานมากกว่า ซึ่งตรงนี้ก็ ไม่ได้หนักหนาอะไร เพราะว่า เออยังยังกินนมแม่อยู่ด้วย เพราะว่ามันก็ทุนไปเยอะ เรียนหนังสือแล้วครับ <laughs> ต้องต้อง มันก็หนักครับ เพราะว่ามาแค่ช่วงประมาณ
ทางตัวแทนเอ ไอ เอส ได้เดินทางมามอบจักรยานให้กับหนึ่ง
ครึ่งชั่วโมงเองก็ต้องไปส่งของ แต่ตอนเช้านะครับ
ไว้ใช้ที่บ้าน
มันจะมีหกโมงถึงสามโมงเย็น
และพูดคุยถึงความเป็นอยู่และการดำเนินชีวิต
เสร็จแล้ว อาจจะเล็กไป
ครับนั่งไม่ได้
ครับตามสบายครับ
หลังจบชั้นม หก ที่โรงเรียนบางคล้าพิทยาคมในปีนี้
ร้อนน้อย
หนึ่งต้องเลือกเส้นทางเดินอีกครั้ง
ครับ
เพื่ออนาคตที่รออยู่
มัน พอกลับมาเสร็จแล้ว อนาคตในความหวังคิดว่า คงจะเรียน จบแล้วแล้วก็มีงานทำที่มั่นคงเราเป็นลูกมีหน้าที่ต่อแม่ที่ต้องทำอย่างไรบ้างเพราะว่าถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะมาทำชีวิตหนึ่งอาจจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในตอนบั้นปลายท้ายก็ได้ครับของชีวิตครับ